เจ้าหลง แมวสามสีหน้าด่างแห่งวัดป่า ไม่ได้แค่เดินเตร่ไปวันๆ แต่มันมีความลับที่ทำให้หลวงตาถึงกับจุกอก ทุกคืนวันโกน เจ้าหลงจะแอบเข้าไปในศาลา เพื่อคาบพวงมาลัยดอกมะลิแห้งเหี่ยวที่หน้าพระประธาน แล้ววิ่งหายเข้าไปในดงไม้ท้ายวัด หลวงตาสงสัยว่ามันอาจเห็นสิ่งลี้ลับ จึงแอบตามไปดูในความมืด จนถึงต้นโพธิ์ใหญ่ริมถนนสายเก่า แทนที่จะเห็นอาการดุร้าย เจ้าหลงกลับวางพวงมาลัยนั้นลงอย่างประณีต ตรงจุดที่มันเคยถูกทิ้งไว้เมื่อหลายปีก่อน มันนั่งตัวตรง จ้องมองไปยังถนนที่ว่างเปล่าด้วยแววตาเศร้าสร้อย ท่ามกลางแสงจันทร์สลัว ปานดำที่จมูกของมันสั่นไหวตามแรงสะอื้นในลำคอ ขณะใช้เท้าหน้าเขี่ยพวงมาลัยให้เข้าที่ เหมือนพยายามจัดเตรียมพิธีต้อนรับใครบางคน หลวงตามาทราบความจริงภายหลังว่า เจ้าของเดิมที่เคยนำมาปล่อย ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนเส้นนั้นในคืนวันโกนพอดิบพอดี เจ้าหลงไม่ได้มารอเพราะความโกรธแค้น แต่มันกำลังทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ความทรงจำสุดท้าย เพื่อบอกลาคนที่มันรักที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายในทุกๆ เดือน ภาพแมวตัวเล็กๆ นั่งเฝ้าพวงมาลัยแห้งเกรอะกรังกลางความเงียบงันทำให้หลวงตาต้องทรุดตัวลง หยิบมันมาอุ้มไว้พร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เพราะถึงแม้